อาจารย์นกกระจิบเปิดหมากตัวแรกด้วยเบี้ยชอชิงสี่ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยงองูห้าครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ย จอจานสี่ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมา คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนผูกเม็ดครับ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาม้ามาที่จอเจ็ด เป็นไม้โยงขวานะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสองเป็นไม้โยงขวาเช่นเดียวกัน คู่ต่อสู้เดินเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นจอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นขอไข่สาม คู่ต่อสู้เลือกนำขุนขึ้นวังนอกครับ อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว คู่ต่อสู้ตีโต้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยใน คู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับ คู่ต่อสู้ยันเบี้ยริมไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้างหนึ่ง คู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้นำเรือยอมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยสูงครับ คู่ต่อสู้นำโคนตั้งแท่นชอชิงห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ด จังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเล่นแต้มเบี้ยขอไข่สี่ครับ มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะแก้อย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบ โจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยชอชิงหกหงายไล่ม้าครับ ขุนคู่ต่อสู้ขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยริมนะครับเข้ามากิน คู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกินครับ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่หก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบดึงม้านะครับ ลงไปป้องกันไม่ให้เบี้ยหงาย คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้ดึงม้าถอยกลับ อาจารย์นกกระจิบส่งม้าลงบ่อจอห้า คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่ห้า อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าขึ้นมากอสาม ในตำแหน่งม้าอุปการซ้ายไล่โคนนะครับ คู่ต่อสู้นำโคน ขึ้นไปแลกครับผม อาจารย์นกกระจิบกินแลกคู่ต่อสู้ใช้ม้ากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินม้า คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอชิงสาม คู่ต่อสู้นำม้าบุกขึ้นไปกอสองจะมารุกคาดกินเรือนะครับผม แต่ในตานี้เป็นตาเดินที่พลาดของคู่ต่อสู้แล้วครับ ถูกท่านอาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินแลก พอเรือกินนะครับ ม้ามารุกคาด แล้วก็กินเรือฟรีนะครับผมคู่ต่อสู้ยอมแพ้ในตานี้นะครับ ครูพงษ์เปิดเบี้ยจอสี่ครับ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยงอห้า ครูพงษ์นำโคนนะครับขึ้นมาหน้าขุน คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดคอเจ็ด ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมาจอสามครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก ครูพงษ์ปูเบี้ยชอชิงสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นมา เป็นม้าขวานะครับ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยคอห้า จะขึ้นเป็นม้าขวา ตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็นสีดำนะครับ และกลัวคู่ต่อสู้เดินเบี้ยสูงนะครับ ควรที่จะเดินแบบนี้นะครับ จะดีกว่านะครับน่าสนใจนะครับผม แต่ว่าคู่ต่อสู้นะครับผม เขา ไม่ป้องกันเบี้ยสูงนะครับเขาเดินตัวนี้ ดังนั้นครูพงศ์ก็เลยทิ่มเบี้ยสูงเลยครับโจมตีเม็ด จังหวะนี้คู่ต่อสู้ เลือกนำขุนนะครับ ขึ้นมาที่งอเจ็ด ครูพงเดินเบี้ยงอสี่ ผูกเบี้ยสูงไว้ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหก ครูพงพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมางอสองครับ คู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นชอชิงเจ็ด ครูพงเห็นว่าคู่ต่อสู้ไม่ยอมเดินเบี้ยชอหกไปชอห้านะครับ จึงเดินเบี้ย ยอสี่ขึ้นมาเป็นเบี้ยก้ามปูนะครับผม ไม่ให้คู่ต่อสู้เดินเบี้ยตัวนี้ได้สะดวกนะครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด เป็นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับ ครูพงเห็นว่าม้าตัวนี้อาจจะขึ้นไปตานี้นะครับผมจึงส่งเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเดินเบี้ยริมครับ ครูพงส่งเบี้ยสูงขึ้นมา เป็นเบี้ยสูงสะกดทับนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เลือกกินแลกเบี้ย ครูพงใช้เบี้ยตัวนี้เข้ามากินไล่เม็ดครับ คู่ต่อสู้เลือกกินเบี้ยที่งอสีไล่โคน ครูพงใช้เบี้ยนะครับขึ้นมากิน คู่ต่อสู้เดินเบี้ยริม ครูพงพัฒนาโคนอีกตัวขึ้นมาจอจานสองครับเป็นไม้โยงขวาโคนเทียมโคนนะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเม็ด ไปแลกกับเบี้ยต้องการได้เบี้ยคู่นะครับ ครูพงนำเรือมาโจมตีครับผม ทำให้คู่ต่อสู้เสียตาเดินครับถอยเม็ดกลับ พอถึงจังหวะนี้ครูพงบุกโจมตีเลยนะครับด้วยการใช้เบี้ยกินเม็ดหงาย คู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน ครูพงลำเลียงโคนขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้าแลกกับเบี้ยครับ มาดูว่ามีแผนอะไรนะครับครูพงใช้ม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้เดินเบี้ยไปคร่อมครับผม นี่คือแผนของคู่ต่อสู้นะครับ ครูพงตัดสินใจนำโคนขึ้นมาผูกม้าครับผม คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินม้า ครูพงใช้โคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปจอหก ครูพงพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอชิงสอง คู่ต่อสู้นำเรือมาแลก ครูพงตัดสินใจแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือกิน ครูพงษ์นำเม็ดขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือมาใช้งานที่ชอชิงแปด ครูพงษ์นำเรือมาผูกโคนไว้ครับ คู่ต่อสู้ขยายม้าขึ้นไปคอหก ครูพงษ์นำขุนขึ้นมาจอสองผูกเรือไว้นะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนขึ้นไปแลก ครูพงษ์นำขุนมาผูกครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจเดินขุนขึ้นไป งองูหก เป็นการเดินที่พลาดแล้วนะครับผม ครูพงษ์มองเห็นกลยุทธ์การเปิดรุกนะครับ เพราะว่าเรือคู่ต่อสู้ขาด จึงนำโคนตัวนี้นะครับผมมารุกทันที คู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน จังหวะนี้ถ้าครูพงษ์นำเรือนะครับลงมากินเรือของสีดำ ฝ่ายคู่ต่อสู้จะได้กินโคนของครูพงษ์นะครับผม ดังนั้นตรงนี้ต้องเดินให้ถูกจังหวะนะครับ ครูพงษ์มองเห็นแต้มบุกโจมตีด้วยการนำโคนตัวนี้กินโคนตัวนี้ครับผมรุก ถ้าคู่ต่อสู้หลบนะครับครูพงษ์จะแลกเรือก่อนแล้วค่อยนำโคนกินม้านะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เบี้ยขึ้นไปกินครับผม ครูพงษ์ใช้เรือลงมากิน ทำให้ครูพงษ์ได้เปรียบสักหมากนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดินเบี้ยริม ครูพงษ์ตัดสินใจกินเลยครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจเดินเบี้ยรุก ครูพงษ์หลบมาที่คอสาม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป ครูพงษ์นำม้านะครับมาตานี้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำโคนขึ้นไปไล่ม้าไล่เม็ด ครูพงษ์นำเม็ดรุกครับ คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา ครูพงษ์ใช้เรือรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่งอเจ็ด ครูพงษ์นำม้ามารุก คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปครับผมเพราะว่าถูกแลกม้านะครับทำให้เป็นรอง สักหมากนะครับครูพงษ์มีเรือนะครับผมแล้วก็เป็นต่อเม็ดบวกเบี้ยอีกนะครับผม ทำให้ในเกมนี้ครูพงษ์เป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับผม